สวัสดีครับวันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัว รถพร้อมเล่นใหม่ล่าสุดนะครับจาก อาร์ ซี โฟร์ นะครับค่าย อาร์ ซี โฟร์ ก็เป็นค่าย ของอเมริกานะครับที่ทำรถสเกลนะครับออกมานะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ อาร์ ซี โฟร์ ทำออกมาสำหรับเป็นรถ คล้ายๆเป็นรถที่วิ่งบนหินนะฮะการแข่งขันแบบวิ่งบนหินนะครับก็ สมรรถนะเขาก็จะ ทำมาเพื่อให้ วิ่งบนหินแบบเร็วๆนะครับแต่ว่า จะคงความเป็นสเกลนะครับก็คือมีความเหมือนรถจริงเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย Miller เนี่ย ก็เลียนแบบมาจากรถจริงนะครับที่เป็นแข่งจริงๆนะครับ ก็เนี่ยคนที่ขับเนี่ยก็มาออกแบบให้คันนี้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นล้อขนาด สองจุดสอง ยาง สองจุดสอง นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ หนึ่งพันสองร้อย เค วี นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะให้วิ่งเร็ว แล้วก็หรือว่าวิ่งช้านะครับแล้วก็ตัวรีโมทที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นรีโมทแบบหกช่องเลยนะครับหกช่องเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ วิ่งเร็วได้ วิ่งช้าได้ล็อกหน้าได้ล็อกล้อหน้าล็อกล้อหลังได้นะครับ แล้วก็มี servo ทั้งหมดสี่ตัวนะครับอยู่ในนี้นะครับก็คือเป็นหนึ่งก็คือ servo เลี้ยวหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกสามตัวนะครับอยู่ในกล่องด้านหลังนี้นะครับเอาไว้สำหรับเป็นตัวล็อก diff นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อก็ได้สี่ล้อก็ได้นะครับล็อกก็ได้นะครับ ก็ถือว่า ครบเครื่องนะครับด้วยความสวยและความเหมือนด้วยนะครับของ ตัว Miller นี้นะครับ ก็เป็นระบบช่วงล่างแบบลิงก์นะครับเป็นลิงก์ เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวบอกก่อนดีกว่าข้างนอก ข้างหน้านี้ก็จะในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวคู่มือมาให้นะครับคู่มือ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์มาแปะเราตามใจชอบแล้วก็จะมีตัวรีโมทอยู่ในนี้ครับยังไม่ได้ออกมาอยู่ในกล่องนะครับนี่ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจในตัว รถพร้อมเล่นนะครับของ อาร์ ซี โฟร์ ตัวนี้บ้างนะครับ เอาครับเดี๋ยวก็เราจะมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นช่วงล่างเป็นลิงก์นะครับเป็นลิงก์เดี๋ยวจะมาดูช่วงล่างกันนะครับ เดี๋ยวออกก่อน ด้วยความที่รถมันใหญ่นะครับและตัวฐานหมุนมันเล็กนะครับมันวางไม่ได้ก็เลยต้องมาหนุนงี้นะครับ ก็ มีเครื่องด้วยนะครับนี่ เครื่องอันนี้ผมก็จริงๆมันมีน็อตยึดอยู่สี่ตัวนะครับตัวเล็กๆนะครับผมก็แกะออกมากันแล้วเพื่อที่จะมาโชว์เครื่องตรงนี้นะครับ เครื่อง วี แปด นะครับสวยงามมากนะครับอันนี้ครอบตัว มอเตอร์ brushless ไว้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย เค วี นะครับด้านในนะครับ คือถ้าเกิดมองจากด้านล่างขึ้นมาเนี่ยก็จะมอง มองเห็นแต่เป็นเครื่องนะครับสวยงามมากนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับ ลักษณะของ body เนี่ยก็เป็นหน้าจี๊ปนะครับหน้าจี๊ป แล้วก็โช้คอัพนะครับเป็นอลูนะครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับจริงๆเป็นใส่น้ำมันนะครับหน้าหลังนะครับ servo นะครับวางบนคานนะครับเพื่อการเลี้ยวที่ แม่นยำนะครับ ตัวลิงก์หน้านะครับเป็นโลหะนะครับตัวแขน servo เป็นโลหะนะครับ ด้านในก็ มีเบาะนะครับมีภายในนะครับ ออกแบบเหมือนจริงทุกอย่างเลยนะครับ ตัว speed นะครับวางอยู่ข้างในนี้นะครับ ในนี้เนี่ยผมว่าเขาก็ไม่ได้เน้น อันนี้มันเน้นปีนวิ่งบนหินเร็วๆนะครับเขาก็เขาก็แนะนำว่าให้ใช้ ตัว น้ำมันโช้คเนี่ยที่ไม่ต้องมีความหนืดมากนะครับมันจะได้มีความยืดหยุ่นนะครับในการวิ่งนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะใส่ตัว servo ไว้นะครับสามตัวนะครับ ไว้ล็อกนะครับแล้วก็มีพัดลมนะครับ คือด้านหลังเนี่ยและทั้งคันเนี่ยก็จะออกแบบมาให้เหมือนของจริงเป๊ะเลยนะครับ รถจริงเป็นยังไงเนี่ย อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับนี่เป็นแบบนี้ ตัวเพลาที่ให้มานะครับเป็นเพลาพลาสติกเอ้ยเป็นเพลาโลหะเลยนะครับ ปกติ อาร์ ซี โฟร์ ก็จะให้แต่เพลาพลาสติกมานะครับรุ่นนี้เป็นโลหะมาเลยนะครับ ตัวฐานล้อนะครับฐานล้อคันนี้ก็ ก็คือนี่นะอันจากนี้ถึงนี่นะฮะสามร้อยห้าสิบสี่มิลนะครับแล้วก็ความสูงจากพื้นนะครับจากเนี้ย ระยะห่างนะก็คือเก้าสิบห้ามิลนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับตั้งแต่ล้อหน้านะครับจนถึงตรงนี้นะครับ ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าครับ แล้วก็ความสูงนะครับจากจาก จากพื้นเนี่ยถึงตัวหลังคาเนี่ยก็สองร้อยสามสิบห้านะครับแล้วก็ความยาวนะครับความยาวความยาวของรถก็คือหกร้อยยี่สิบมิลนะครับยาวมากเลยนะครับ วิทยุหกช่องนะครับยางนะครับยางก็เป็นล้อและยางล้อเป็น beadlock นะครับ สองจุดสอง นะครับยางก็เป็นล้อยาง ขนาด สองจุดสอง เช่นกันนะครับสูงหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับกว้างห้าสิบมิลนะครับ ก็ สวยงามนะครับคานหน้าหลังก็เป็นพลาสติกนะครับ servo วางด้านหน้านะครับ ก็ สวยงามมากเลยครับ สำหรับท่านที่ จะมาดูของจริงเนี่ยก็ มาที่สนามได้เลยนะครับ นี้ มอเตอร์ brushless นะครับมาแล้วก็มีความเร็วพอสมควรไม่ได้เร็วมากนะครับเพราะว่า เวลาเขาวิ่งบนหินเนี่ยมันก็ มันก็จะมีอาการถึงของการ เคลื่อนไหวของยืดยุบของโชคหน้าโชคหลังนะครับ ก็ทุกคนที่มาเห็นตัวจริงเนี่ยก็ชมทุกคนนะครับว่ามันสวยมากเลยนะครับ มีความสวยงาม อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆหนึ่งรอบนะครับ อืม สติกเกอร์ต่างๆก็สวยนะครับแล้วก็ช่องใส่แบตเตอรี่นะครับอ่าเดี๋ยวโชว์ช่องแบตใส่แบตเตอรี่อยู่ด้าน ด้านขวานะครับ พวงมาลัยซ้ายนะครับ คอนโซลหน้าก็จะเป็นแบบดิบๆเลยนะครับเหมือนกับรถจริงนะครับ ตัวช่องแบตเตอรี่เนี่ยใส่ได้สองเซลล์ก็ได้สามเซลล์ก็ได้นะครับ ช่องใส่แบตก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อืม แล้วก็ปลดตรงนี้จึ๊บ
ชุมชนโดดเด่นด้วยการชุมชนโดดเด่นด้วย
อืม ใส่แบตตัวนี้เป็นแบต เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ
ท้องถิ่น ของบ้านสันผาค่ะ ผู้ชายแล้วก็ฝ่ายแกะดอกไม้
ก็ง่ายนะครับใส่ง่ายๆเลยแล้วก็ ช่องใส่ก็มีความ กลมกลืนนะครับ
ว่าเป็น
กับตัวรถนะครับ
ที่นี่ดังมากๆเลยเป็นดินแดนของข้าวหม้อต้มนะคะที่ใหญ่ที่สุดเลยมีสีแบบน้ำเงินครามเข้มข้นสวยงามแบบประหลาดใจ ชาวลาวโรงแรมของบรรพบุรุษที่เป็นชาวไทยพวน
speed servo servo สี่ตัว แล้วก็ด้านในนะครับก็จะมีเกียร์มีชุดเกียร์ก็คือมีรายละเอียดเนี่ยเหมือนจริงเลยนะครับเหมือนจริง
ได้รับการคัดเลือกนะที่นี่เป็นหมู่บ้านโอท็อปท่องเที่ยวเชิงหัตถกรรมที่แบบ
ก็ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับตัว body ก็เป็นพลาสติกอ่อนนะครับเป็น Lexan นะครับ
ที่มีการบรรจุ
ตัวสวิตช์นะครับก็จะมีตัวหุ้ม เป็นยางหุ้มนะครับกันน้ำกันฝุ่นนะครับ
ส่วนห้อมเนี่ยก็เป็น
สวยนะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ใช้ลำ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอากล่องมาให้ดูนะครับ
น้ำนะคะก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินออกมาแบบสวยมากเลยที่นี่ก็จะเป็นถนนหน้าห้องนะคะไปเดินเที่ยว แล้วก็พักกันด้วย
ยางก็เป็นยางมัดนะครับดูดุดันนะครับแล้วก็ ฟองน้ำแข็งนะครับรับน้ำหนักได้สบายๆเลยนะครับ ด้านข้างของยางก็จะมีตัวมีดอกสำหรับ ปีนด้านข้างได้นะครับ Optima นะครับตัวแอปอ๋อ Optima แบตเตอรี่นะครับ ก็มีสติกเกอร์เต็มเลยนะครับมีสติกเกอร์ อาร์ ซี โฟร์ อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ครับก็ ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็สามารถขับเคลื่อนสองล้อได้สี่ล้อได้นะครับเป็นสเกลขนาดหนึ่งต่อสิบเป็นรถพร้อมเล่นเล่นของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยปกติเนี่ยรถพร้อมเล่นก็จะมีแบตเตอรี่ให้มีเครื่องชาร์จให้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันใช้ มอเตอร์ brushless เนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะใช้แบต LiPo นะครับที่มีความ แรงๆนะครับเวลากดก็จะได้ วิ่งผ่านอุปสรรคได้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็ สวยนาสวยงามนะครับ Miller Motorsport นะครับ เห็นรถจริงก็มีแบบนี้รถ สเกลก็จำลองมาเหมือนของจริงเป๊ะเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามห้าช่องทางของเรานะครับของเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้งห้าช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ รายละเอียดนะครับรายละเอียด สินค้าที่เป็นภาษาไทยแปลเป็นเป็นภาษาไทยเนี่ยก็ไปดูในเว็บนะครับเว็บชื่อ RC Scale Thailand นะครับแต่ว่าในเว็บสั่งของไม่ได้นะครับถ้าเกิดอยากจะสั่งก็ ไลน์มานะครับหรือว่า inbox มาในเพจ Facebook นะครับ ไลน์ก็ เอช ดี Alien นะครับเพจ Facebook ก็ RC Scale Thailand นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้าครับผมเอครับสวัสดีครับ